วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนมือใหม่ สำหรับการ ผูกสลิงนะครับผูกลงในตัวเบ็ด ก็เหมือนที่ ในคลิปนี้ที่คอมเมนต์ถามมานะครับเพราะว่าที่ผมลงคลิปไปต่างหลากมึก ต่างหลากเหยื่อสดหลากปลาเลยก็มีมือใหม่น้องๆที่ว่า ชอบงานทะเลแต่ว่ายังยังทำไม่เป็นนะครับแรกๆผมก็เป็นคนหนึ่ง <laughs> ที่ว่าต้องมีลูกมุน มีตัวบีบสลิงมี option โอ้มากมายก่ายกองซื้อกันไม่วาดไม่เว้ย วันนี้ไอ้สองตัวนี้เอาออกไปไม่ต้องทำเอาแต่เบ็ดกับสลิงแล้วก็คีมที่ว่าคีมนี่ผมแนะนำว่า ให้มีปากแบบนี้นะครับก็คือมันจะสามารถ ตัดสลิงได้นะครับถึงว่าไม่ขาดกริบแต่ก็เออถ้าตัวดีๆมันขาดหนังกริบมันนะแต่ถ้าตัวนั้นๆนิดมันก็ยุยๆสักนิดโอเค มาเริ่มกันเลย อ่านี่ผมจะใช้เป็นเบ็ดเบอร์สิบหกนะครับใครจะใช้ยี่ห้ออะไรหรือว่าเป็นสแตนเลสได้ยิ่งดีแต่สแตนเลสนี่ผมแนะนำว่าให้เป็นสแตนเลสก้านสั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่ง อ่านี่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  ถ้าสแตนเลสก้านยาวเนี่ยเวลาโดนปลากระชากแรงๆเนี่ย มันจะอานะครับมันจะล่า เราจะใช้สแตนเลสก้านสั้นแต่ก็ตาหนาหน้าแต่เนี่ย ผมผมไม่เน้นใช้ ยาวปลอพูดกันตามความเป็นจริงสำหรับนักตกปลาที่รู้กัน ต่อให้เบ็ดทนแค่ไหนแต่เดี๋ยวสลิงก็ต้อง ต้องมีมีอายุการใช้งานที่สั้นกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้เบ็ด ลักษณะเบ็ดดำแบบนี้นะครับก็คือมันราคามันถูกกว่าเยอะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มแรกก็สลิง สลิงนี่เคล็ดลับสำหรับมือใหม่นะครับไอ้มือมือเก่าก็เขารู้แล้วแหละ ผมอยากให้ใช้ในกรณีลากต้องใช้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสี่สิบปอนด์นะครับแล้วก็สังเกตดูดีๆมันจะเป็นสลิงเปลือยนะครับ ไม่เอาสลิงหุ้มนะสลิงหุ้มไม่ work ผมลองดูมาแล้วไม่ work ไม่ work ไม่ work แล้วก็ เราจะถักเบ็ดเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบตาแล้วแต่ขนาดเหยื่อแต่ส่วนมากผมจะใช้อยู่ที่ห้าตาเจ็ดตาสิบตาแล้วแต่ขนาดเหยื่อ เริ่มแรกเลย ถ้าว่าเราจะใช้ตายาวๆวิทใช่ไหม เราจะใช้ยาวๆเราก็อ่าเว้นดึงไส้ออกมาแบบนี้ฟูบยาวออกมา ประมาณสักซอกหนึ่ง โดยประมาณ ตาแรกเริ่มที่หนึ่งซอกแล้วกันนะเพื่อให้ง่าย โอเค เราก็ จับเบ็ดนะครับ อ่าใส่จากด้านหน้านะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสให้ ใส่จากด้านหน้า นี่นะครับใส่จากด้านหน้ามา แล้วก็รูดไปประมาณหนึ่งซอกตามที่เราจะเอา นะครับ ดึงมาประมาณหนึ่งซอกตามที่เราจะเอาแล้วก็ให้เบ็ดอยู่ลักษณะนี้นะ อ่านี่ด้านนี้นะด้านนี้คือต่างข้าวที่ผมเสียบกันมาเมื่อกี้ เห็นไหม อ่าด้านเสียบนะครับนี่คือด้านเสียบเข้ามา กล้องไม่ค่อยโฟกัส นี่ แล้วก็ให้จับ จับบัวไปแบบนี้ ฟึบ แล้วก็ทำเป็นบ่วง นะครับทำเป็นบ่วงซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เลยแต่จบ หนึ่งบ่วง สองบ่วงอ่า สามบ่วง พอแล้วครับสามบ่วงเนี่ย ถึงจะจัดให้บ่วงมันตรงกัน จัดให้บ่วงมันตรงกันนะ อ่า แล้วก็เอาปลายสลิงเนี่ยวนวนกลับไปด้านล่างมันวนมาจากด้านบนนี่คือเส้นที่เราเลือกไว้ทีแรกวนมา แล้วก็จัดให้บ่วงมันตรงกันแล้วก็เสียบสอดเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ดึงออกไป แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยบ่วงนะครับ เกลี่ยบ่วง อ่าและนี่นะครับตาที่สองก็ใส่มาจากปลายไส้เหมือนเดิมปลายไส้ด้านหลังนะครับปลายไส้ด้านหลัง แล้วก็เว้นระยะห่างให้ประมาณสักสองข้อนิ้วหนึ่งเพื่อที่ว่า เวลาปลากัดเนี่ยมันจะได้ช่วยๆกันและไล่ตาถึงๆกันนะครับ ประมาณสองข้อนิ้วนะครับอ่านี่ประมาณสองข้อนิ้ว จับไว้นะครับ แล้วก็ทำบ่วงเหมือนเดิม บ่วงแรกให้อยู่ข้างหน้า แล้วก็วนขึ้นมาล่างเพลินนะครับวนขึ้นมาล่างนะอย่าวนไปหน้าอ่าวนขึ้นมาล่าง วนขึ้นมาข้างล่าง แล้วก็สอด จากด้านล่างเหมือนกัน ไม่รู้จะเข้าใจกันไหม เพราะมันดูยากในกล้องกับในกล้องจริงมันดูยากไม่เหมือนกัน อ่าเห็นไหม มันก็จะออกมาประมาณนี้นะ นี่บางคนว่าเอ้ยปนีที่อยู่ <laughs> ผมบอกเลยติดหัวก็ไม่รุด หมายถึงว่าหมายถึงว่าสลิงกันนะไม่รุดไม่ใช่ว่าเบ็ดไม่รุดจากปลาไอ้นั่นนั่นอยู่ที่ว่าติดฉับติดไม่ฉับแล้วแต่ แต่ถ้าเหมือนปนีเราเห็นว่ามันอาจจะ ไปหน้าได้ถอยหลังได้นะครับอ่าเห็นไหมมันไปหน้าได้ถอยหลังได้ แต่ถ้ามันลุดมาไม่มีลุดครับ อืมดึงบันนี้ ไม่มีลุด ก็เราก็ใส่ไปเนี่ยครับใส่เข้าไปเป็นตาที่สามแล้วก็ใส่เข้าไปจากข้างหน้า ใส่เข้าไปจากข้างหน้าเหมือนเดิมนะ ใส่จากหน้าเบ็ด แหล่ยากดิทำแต่ชวน ไม่เหมือนกับทำกับปอลุงในเรือนี่ผมเตรียมเตรียมงานนะเตรียมอุปกรณ์ <laughs> วันเย็นๆน้ำดีวันนี้ไอ้พอวันเย็นนะปลาจะกินก็จะออกไปกับปอลุงเรา นี่ก็เตรียมเบ็ดไว้ก่อนเลยไม่ต้องไปพุกในเรือในเรือบางที่คืนยกมันสำคัญตกเจ๊กตกเจ๊ก เอาประมาณสองข้อนิ้ว โดยประมาณอ่าสองข้อนิ้ว ฟึบ จึงจะจับไว้นะครับ หมุนวนหนึ่งครั้ง ทำบ่วงหนึ่งบ่วงแล้วก็บ่วงที่สองสังเกตเห็นว่าบ่วงแรกจะอยู่หน้า บ่วงที่สองอยู่หลัง นะครับ ก็คือเราต้องทำหมุนมาหลังนะอย่าหมุนไปหน้าถ้าหมุนไปหน้ามันจะมันจะซุบไม่ติด หมุนกลับมาหลังแล้วก็ จับหน้าเบ็ดไปนี่ปุ๊บเสียบไป อันนี้เสียบเข้าไปในบ่วงนะ โอเค แล้วก็ค่อยๆดึงค่อยๆดึง อ่าเห็นไหม ปุ๊บมันก็จะล็อกอยู่ลักษณะนี้ นะ และนี่ก็มาถึงตาสุดท้ายแล้วนะครับ ใส่จากด้านหน้าเหมือนกันนะผมจะทวนให้อีกทีหนึ่ง ใส่จากด้านหน้าเว้นระยะไว้ ประมาณนี้นะครับ ตัวตัวตัวตาปลายปลายนี่เราจะใช้ใส่ที่กว่าเดิมนะเพราะว่าปลาเวลากัดเนี่ยมันจะกัดช่วงกลางตัวไปจนถึงท้ายนะครับมันจะไม่กัดหัว ปลาน้อยมากที่จะ <coughs> ที่จะกัดหัวนะยกเว้นว่าเหยื่อคุณจะเล็กจริงๆแต่ถ้าเหยื่อคุณใหญ่อะ มันจะกัดจากกลาง <coughs> แล้วก็ไปไปไปท้ายนะครับไปห้าท้าย โอเคนะแกนี่จับไว้ปุ๊บจับแบบจับมือไปนี่ มันจะทำง่ายผมกับมุมกลองผมก็จะง่ายด้วย วนไปหนึ่งครั้ง วนไปสองครั้ง เวลาวนวนมาด้านล่างนะวนมาด้านล่างแล้วจึงกับพับปุ๊บแยงไปหน้า เวลาแยงไปหน้าปุ๊บถึงเราก็รูด เวลารูดเนี่ยแค่เราก็จะจับถอนถอนหัวเบ็ดไปนะรูเบ็ดเนี่ยจับไว้เหมือนเดิม แล้วก็มันจะอยู่ในลักษณะนี้ อ่า พอลักษณะนี้ปุ๊บเมื่อมันล็อกกันปนี้แล้วเราก็ดึงตาเบ็ดมาลัง อืมนี่แค่นี้ครับ ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องกลัวไหวรูด โอเคนี่ผมก็ จะได้ประมาณนี้หนึ่งตาสองตาสามตา สี่ตาห้าตาก็ผมนี่วันนี้ผมจะใช้อยู่ที่หกเจ็ดเจ็ดตานะครับ ก็เพียงพอสำหรับ มึกที่ยาวประมาณคือบอกว่า อ่านี่พอแล้ว ทีนี้มาเรื่องของการใส่ตะกัว ตะกัวนี่นะครับถ้าคุณมีลูกใหญ่ลูกเดียวเลยห้าสิบกรัมร้อยกรัม ขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นอยู่กับเหยื่อถ้าเหยื่อตัวใหญ่ก็ใช้เป็นร้อยกรัม เพื่อเพื่อแต่ว่าน้ำลึกปลากินลึกลูกเดียวไม่พออาจจะต้องใช้ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยก็เบิ้ลเข้าไป แต่เหมือนกรณีกับผมเนี่ยอันนี้ผมมีลูกใหญ่นี่ห้าสิบนะครับและลูกเล็กลูกละสิบกรัม เดี๋ยวผมก็จะใส่ลูกเล็กเข้าไปก่อน พอผมต้องการสัก อ่าสักสักแปดสิบสักแปดสิบกรัมหรือร้อยกรัมเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าเออเวลาวันนี้น้ำจะประมาณไหนแต่วันนี้น้ำไม่น้ำไม่ลึกมาก ผมก็จะใช้สักประมาณแปดสิบกรัมครับผม จริงๆนั้นแปดสิบหรือว่าร้อยเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับขนาดเหยื่อนะเดี๋ยวก็น้ำขึ้นอยู่กับปลาว่าปลามันกินลึกหรือกินตื้นไอ้นั่นก็คือว่า ต้องต้องต้องเวลาลากไปก็ต้องต้องดูดูหน้างาน นะครับถ้าว่าใครมีลูกปัดนะลูกปัดนั่นคือใส่รับไทยไปสักลูกนึงแต่ผมเนี่ยพอดีหมดพอดีเลย อ่าอันนี้ผมจะใส่ไปสัก แปดสิบกว่าครับผม เพราะว่าช่วงนี้ปลาค่อนข้างกินลึกอากาศร้อน เดี๋ยวก็ใส่ลูกหน้าไป นี่ หน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาใส่เหยื่อก็คือเราเอามึกเนี่ยใส่เข้าไปทั้งตัวเลยใส่เข้าไปในนี้ นะ ก็คือคลิปการใส่มึกกันเดียวผมจะทำให้ดูอีกทีก่อน ให้กดติดตามมาไว้นะครับแล้วก็ใครที่ว่าอยากดูวิธีการใส่มึกก็เดี๋ยว ผมจะทำเป็นคลิปต่อไปอีกทีก่อนนะสำหรับวันนี้ก็คือเนี่ยได้แค่นี้